รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อนรับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติกับคู่สุดท้ายในรอบ 16 ทีม ในการแข่งขันเพื่อชิงตั๋วเข้ารอบ 8 ทีมใบสุดท้ายนั่นเอง ระหว่างเมืองแพร่แห่ระเบิดที่นำทีมโดยเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้ม ที่มีลีลาการคุมทีม ที่ไม่ได้จุ๊บจิ๊บเหมือนชื่อเลยสักนิดหนึ่ง เพราะว่าพาทีมทำคะแนนนำลพบุรีที่มีเทรนเนอร์มอมเอ็มเป็นกุนซือไปถึง 6-1 คะแนน ต้องบอกว่าลพบุรีตอนนี้สถานการณ์เรียกว่าย่ำแย่ครับ เพราะว่าตามหลังอยู่ตั้ง 5 คะแนน แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสตามทันสักทีเดียว ต้องมาลุ้นกันครับว่าลพบุรีจะสามารถทำแต้มไล่ขึ้นมาได้อย่างไร ไปชมกัน
เฮ้ยใครอ่ะ อะไรครับ ผมมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงอันนี้มันเทรนเนอร์สุพรรณบุรีที่ตกรอบแล้วนี่ฮะอันนี้คุณลื้อร้องกรรมการนะฮะ
คุณจะโทษความผิดเป็นของกรรมการเหรอฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เอาหนึ่งใบเหลืองฮะเอาละ
ต้องออกแล้วฮะต้องออกแล้วฮะ
ผมต้องพึ่งพี่จริงผมต้องพึ่งพี่เวลาเรียกชื่อเขาเรียกเต็มๆเลยว่าไปเรียกกาญจนาก็เรียกไปเลยไปเรียกพิการพิการ
เราก็นึกว่าขาด้วนมา
พิการเขาชื่อพิการด้วย
ดูมาไม่ครบนะ
พี่
โอ้โหเอาละตอนนี้ลพบุรีฮะถือว่าได้ฟื้นแล้วนะฮะ
ไข่แตกแล้วนะครับ
อย่างน้อยๆก็ไม่ทำให้แพร่เนี่ยได้สร้างสถิตินะฮะแต่ก็ยังอยู่ในอันดับสูงสุดของการเบรกเกมเสิร์ฟนะ
ครับผม
และสถิติ 5-0 จากสตาร์ทนี่ต้องบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ในรายการเราเลย
ครับ
และตอนนี้เกมมาเป็นของลพบุรีบ้างแล้วครับ
เชิญครับ
ส่งคนเดิมครับผมกัปตันทีมของเราพี่การครับ
พี่กาญจนา
ย้ำเข้าไปย้ำเข้าไปฮุกเอาไม่ล่วง
ตอนนี้นะเครื่องเริ่มติดแล้วนะฮะ
เอาละฮะไม่แน่เขาอาจจะไล่มาเป็น6-6ได้อย่าประมาท
ติดจริงหรือเปล่าเครื่องอ่ะเดี๋ยวก็ดูดิผมจัดมาเลยครับคุณรุ่งทิวาครับผม
เอาแล้ว
ดูนะฮะ
มาเลยครับกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้อะไรครับ
แพ้เท่ากับชนะ
โอ้โห
แพ้เท่ากับชนะนะครับ
ตอนนี้กลับดวงฮะ ตอนนี้เทรนเนอร์แพ้นะฮะคิดว่าอาจจะเป็นขาลง
ครับ
ก็เลยกลับดวงเลยลองมาดูนะฮะว่าการตัดสินใจใช้ตัวช่วยกลับดวงนี่จะมาถูกที่ถูกเวลาหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เทรนเนอร์ของลพบุรีทำพลาดแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
กรรมการ
ลุยครับ
คุณขันเตรียม
นั่นหมายความว่าใครที่ออกรูปมือแพ้ คนนั้นจะเป็นฝ่ายได้คะแนนนะครับ
รอสัญญาณ
โอ้โหลพบุรีนี่ตามหลังอยู่5คะแนนครับไม่เคยที่จะขอใช้ตัวช่วยเลยสักนิดหนึ่งแต่แพร่นี่นำอยู่6-1ครับเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บใช้เอาใช้เอาใช้จริงใช้จังครับกับไอตัวช่วยเนี่ยโอ้โหจะโหดเหี้ยมหินกันไปถึงไหนจ๊ะพระคุณฮะ
ไป
โอ้โหเสมอฮะ ตัวช่วยเป็นอันยกเลิกนะฮะตอนนี้ยกเลิกนะฮะ
ครับผม
โอเคใช้ได้1ครั้งเท่านั้นนะฮะ
โอ้โห คุณกาญจนาที่ต้านตัวช่วยไว้ได้ครับคราวนี้ต้องมาวัดฝีมือกันตัวต่อตัวแล้วว่าใครจะแน่กว่ากัน
แต่อย่าลืมนะทางฝั่งลพบุรีมีตัวช่วยเสมอเท่ากับชนะอยู่นะครับสามารถใช้ได้นะฮะทุกเมื่อที่คิดว่าสมควร
ครับนะฮะกรรมการตัดครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ยังไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
การเสมอและทำลายตัวช่วยนี่ถือว่าเป็นผลดีให้กับทีมครับแต่จะดียิ่งกว่าเข้าไปอีกถ้าคุณกาญจนาได้แต้มนี้ไปด้วย <laughs> แต่ว่าครับคุณลุงทิวานี่จะยอมหรือเปล่าเล่า
ไป
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮ้
โอ้โหนอกจากจะทำลายตัวช่วยได้แล้วครับคุณกาญจนานี่ยังตลบหลังคุณรุ่งทิวาเก็บแต้มที่2ให้กับลพบุรีได้อีกแม่เจ๋งไปเลย
ปากประตูนะฮะปากประตูนะฮะ
อย่าเข้ามาฮะอย่าเข้ามา
ปากประตูนะ
ผมจะแนะนำให้นะ
ปากประตูนะ
วิธีการยืนมันมีผลต่อการแข่งขัน ยืนปึ๊บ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 อะไรเงี้ย
ครับผม
เข็มไหม
ปากประตูนะปากประตูอย่าเกินปากประตูนะฮะโอเค
เรียกถูกคนซะด้วยนะ
แนะนำเข็ม
น้องกวดน้ำเดี๋ยวก็จะไปเองนะ
ยืน อกผายไหล่ผึ่งหน้าตายิ้มแย้ม
ยิ้มแย้ม
โอเคขอบคุณนะ แต่อะไรก็ได้อย่าเกินปากประตูนะฮะอย่าเกินปากประตูนะฮะ
ขายอยู่นี่ครับ
เข้ามานี่แปะหูทันทีเลยนะฮะ
เอาละตอนนี้มาลพบุรีฮะตามมาเป็น2-6 คะแนน เอาละและเกมยังเป็นของลพบุรีครับ
เชิญฮะ
พี่ปอ
คุณจันทราช อีกหนึ่งเพชฌฆาตประจำลพบุรีฮะ
แพร่ว่ายังไงครับ
จัดเลยครับผมใครครับคุณนุชภาครับผม
มาเลย
แต่ต้องมีการว่าความกันหน่อย นี่หล่อน
นี่หล่อน
น้องหูไว้ดูลิ้น
ทีมฉันเนี่ยปลานีหรอกนะ
ทีมฉันปลานี่หรอกนะ
เลยเปิดโอกาสให้พวกเธอได้ดีใจบ้าง
เลยเปิดโอกาสให้พวกเธอได้ดีใจบ้าง
แต่เจ๊อย่าลืมนะ
แต่เจ๊อย่าลืมนะ
ว่าหัวเราะทีหลังย่อมดังกว่า
ว่าหัวเราะทีหลังย่อมดังกว่า
ผมสระบ้างหรือเปล่า
ไม่
เจ๊
เดี๋ยวเอ๊ะอะไรกัน
ครับ แซวเล่นแหม
เอาล่ะตอนนี้นะฮะลพบุรีไม่แน่นะฮะปาฏิหาริย์อันมีจริง
ครับ
อาจจะเสมอเป็น6-6เลยก็ได้
ใช่ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม
เอาแล้วไงครับลพบุรีนี่เครื่องติดแล้วครับหลังจากวอร์มเครื่องมานานนานตอนนี้เก็บ2แต้มรวดไปแล้วไม่แน่นะครับพวกเขาอาจจะทำแต้มขึ้นมาตีเสมอ6-6ก็เป็นได้ชาวลพบุรีต้องเอาใจช่วยพวกเขากันแล้วครับต้องมาดูกันว่าฟอร์มของพวกเขาจะร้อนแรงสักแค่ไหนช่วงหน้าห้ามพลาด
ในสถานการณ์แบบนี้อย่าลืมนะฮะลพบุรีมีตัวช่วยเสมอเท่ากับชนะอยู่นะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบ
เอาละไปต่อเลยฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
แต่ฟอร์มของลพบุรีเนี่ยบางทีนะอาจจะร้อนแรงขึ้นมา
ดีขึ้นดีขึ้นไหมแต่ก็ยังช้าไปหน่อย
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับลพบุรีนี่กำลังมาเลยอาจจะดูเหมือนช้าครับแต่ก็ยังมานะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าตอนนี้มีแต้มแล้ว2แต้มซึ่งก็สร้างแรงขึ้นให้กับลูกทีมไม่น้อยเลยทีเดียวและยังได้เทรนเนอร์สุเทพศรีใสขึ้นมาป่วนป่วนเอ้ยล้อเล่นครับมาเป็นคู่คิดสอนเชิงมวยซะด้วยต้องมาดูกันที่ว่าเทรนเนอร์มอมเอ็มจะร้อนแรงพอที่จะพาทีมตามตีเสมอได้หรือไม่ไปชมกัน
เอาล่ะตอนนี้นะฮะลพบุรีไม่แน่นะฮะปาฏิหาริย์อันมีจริง
ครับ
อาจจะเสมอเป็น6-6เลยก็ได้
ใช่ครับ
กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
ยกที่แล้วนี่คุณกาญจนากลุยทางสร้างกำลังใจให้กับทีมไว้แล้วครับยกนี้คุณจันทรัตน์สานต่อจากเพื่อนร่วมทีมด้วยนะจ๊ะเอาอีกแต้มหนึ่งนะ
ไป
โอ้โหเสมอฮะเสมอเสมอโอ้โหเอาแล้วมา
นี่กะว่าจะทำตามแบบคุณกาญจนาเป๊ะๆเลยนะเนี่ยเสมอแล้วยกหน้าก็จะชนะใช่ไหมล่ะจ๊ะคุณจันทรัตน์
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆ
ในสถานการณ์แบบนี้อย่าลืมนะฮะลพบุรีมีตัวช่วยเสมอเท่ากับชนะอยู่นะครับเพื่อสร้างความได้เปรียบ
เอาละไปต่อเลยฮะกรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ใช้ไหมครับ
ไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้นะครับผู้แข่งขันเตรียม รอสัญญาณ
ถ้าคุณจันทรัตน์สามารถเก็บแต้มนี้ไปได้ช่องว่างก็จะลดลงเหลือตามแค่3คะแนนเท่านั้นซึ่งอาจจะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับเกมนี้ก็เป็นได้แต่ถ้าแพร่ได้แต้มนี้ไปแล้วก็ ไม่ขอพูดต่อได้ปะ
ไป
เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เอาแล้ว
นั่นไงครับคุณนุชพางไม่เปิดโอกาสให้ลพบุรีทำแต้มเพิ่มออกอาวุธกันไกลมาตัดหนทางทำแต้มในยกนี้ของคุณจันทรัตน์สมัยใหญ่ดีเลยครับโอ้โหเดินคอตกกลับไปเลยอะ
ไปแล้วตอนนี้แพ้นะฮะขึ้นนำเป็น7-2คะแนน ในเป่ายิงฉุบแห่งชาติที่ผ่านมานะฮะแต้มสูงสุดที่เคยชนะกันคือ10-3
ครับ ใช่ครับ
คุณยังมีโอกาสทำลายสถิติใหม่เป็น10-2นะฮะต้องการอีก3แต้มเท่านั้น
ครับผม
แต่ฟอร์มของลพบุรีเนี่ยบางทีนะเขาอาจจะร้อนแรงขึ้นมา
ดีขึ้นดีขึ้นไหมแต่ก็ยังช้าไปหน่อย
ฮะ
เพราะฉะนั้นนะฮะลพบุรีนะพยายามทำให้เกมกระเตื้องขึ้นด้วยนะครับ
แต่ตอนนี้นะฮะก็ใช้ว่าลพบุรีจะไม่มีโอกาสตามอยู่แค่5คะแนนเท่านั้น
ใช่ครับ
ซึ่งการไล่5คะแนนติดก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว แผนที่ดีเท่านั้นครับจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ประชุมแผนรอบ2ครับ
เชิญ
ครับผมทำสมาธินะครับทุกคนนะครับอ้าวสูดหายใจเข้าครับ ออก เข้า สิ่งไม่ดีทิ้งไป เก็บสิ่งดีๆไว้เข้า ความแพ้ทิ้งไป
เริ่มใหม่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 
ดีมากครับขยับร่างกายครับ relax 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 relax
relax ก่อน
Relax relax
อย่าคิดว่าเรานำเยอะต้องคิดว่าเราต้อง
แต้มเยอะก็เครียดได้เหมือนกัน
อ๋อใช่ไหม
ขยับแข้งขยับขาได้ครับให้เต็มที่เลยครับ
ขยับแข้งนะ
เหมือนกันจ้องไปจ้องไปจ้องหน้าจ้องตากันไว้ก่อน
หมดเวลาครับ แพ้ดูก่อนนะครับ
เมืองแพร่แพ้ระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
คือว่าเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บครับอันนี้เราให้ประชุมแผนครับไม่ใช่เปิดคอร์สสอนเต้นแอโรบิกครับแม่ดูสิเอาเต้นกันใหญ่เลยเอาเอ้ย แผนของทีมแพร่ แต่ในระหว่างการผ่อนคลายของทีมนั้นครับเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มก็สอดแทรกคำเตือนไม่ให้ลูกทีมประมาทจ้ากลยุทธ์จ้องตายังคงเอามาใช้เหมือนเดิมถือว่าเป็นการประชุมแผนที่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจริงๆ
แต่ถ้าเกิดว่าครั้งที่สองสมมติว่าครั้งนี้เราได้แต้ม สมมติเพราะเราก็มีโอกาสได้แต้ม
ใช่ใช่ใช่
เราจะใช้อันที่สองใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ตัดอาวุธ
ไออันที่หนึ่งคือตัดอาวุธอ่ะ หนึ่งตัดอาวุธ ถ้าเขาตัวเก่งออกมา
พูดถึงถ้าเราไม่ใช้ช่วงนี้ ถ้าเขาไปแล้ว
ใช่เราจะไม่มีโอกาสได้ใช้
ตัดอาวุธ
ก็ใช้ ก็ใช้
ต้องใช้
อันนี้ก็ใช้อันแรกก่อน ก็ใช้ไปก่อน
เพราะ
เราตัดเขาแต่เราก็ใช้ได้เป็นเหมือนกันใช่
แต่ว่าทีเนี้ย พี่ต้องคำนวณนะว่าถ้าเกิดว่าตัด
We are ลพบุรี We are ลพบุรี We are We are ลพบุรีลพบุรี
ฝั่งทีมนี้นี่ดูท่าจะไม่ได้ทาครีมกันแดดหรือเปล่าครับแม่ประชุมกันหน้าดำคล่ำเครียดกันเลยทีเดียว แผนของทีมลพบุรี แผนของทีมลพบุรีครั้งนี้ครับพวกเขาตัดสินใจจะใช้ตัวช่วยทั้งหมดที่มีทะลวงให้ทะลุเก็บแต้มมาให้ได้มากที่สุดจัดหนักเลยครับงานนี้
ลพบุรีตอนนี้ตามอยู่ 5 คะแนนครับจาก 3 ตัวช่วยที่คุณมีเนี่ยผมยังไม่อยากบอกว่าลพบุรีต้องพึ่งปาฏิหาริย์นะฮะเพราะยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าเกิดแพ้เกิดขยับขึ้นมาสักอีกแต้ม 2 แต้มแล้วก็ต้องปาฏิหาริย์เท่านั้นที่ลพบุรีจะตีเสมอได้
และที่สำคัญนะทันทีที่ฝั่งแพ้ทำสถิตินะฮะทางลพบุรีก็จะทำสถิติว่าเกมเราย่อยยับที่สุดในรายการ
จริงปะเนี่ย
เอาละเพราะนั้นตอนนี้
ต่างคนต่างสร้างสถิติ
ใช่สถิติ
โอ้ยงง
ตอนนี้ เริ่มสติแตกนะครับเกมเองเป็นของแพร่ครับ
ครับผมจัดมาเลยครับท่านสจมายุรีครับผม
โอ้โหเอาแล้ว
ลพบุรีฮะหนทางยาวไกลเหนื่อยหน่อยแต่รับรองคุ้มครับ
ครับ
ส่งใครมาดีครับ
กระทา
สิรินทา
เรามาดูครับว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปลพบุรีจะฟื้นคืนชีพได้หรือไม่กรรมการ
ประจำที่ครับ
เทรนเนอร์ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ครับ
ใช้ตัวช่วยไหมครับ
ใช้ครับ
เอาละสิทธิ์ของฝ่ายแดงนะฮะฝ่ายเปิดเกมจะได้เลือกก่อนว่าหัวหรือก้อยครับ
ก้อยครับ
หัวค่ะ
หัวครับ
เป็นการเสี่ยงทายเพื่อ
ถ้าผมจะเอาหัวบ้างได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ครับก้อยนะครับ
ครับผม
ปั๊บ
หัวนะหัวนะครับเพราะนั้นตอนนี้แพร่ได้ใช้ตัวช่วยนะครับ
ครับจัดเลยครับ ตัดอาวุธครับผม
ตัดอาวุธตัดอะไรครับ
ตัดกระดาษ
นั่นหมายความว่าตอนนี้ลพบุรีห้ามออกกระดาษนะฮะ
ครับ
ออกกระดาษปรับ1แต้มเลยนะครับ แพร่นี่กะจะตอกตะปูปิดฝาโลงนะครับ ชิงความได้เปรียบด้วยตัวช่วยตัดอาวุธ
เตรียม
โถโถโถพอบทจะใช้ตัวช่วยก็ดันมาใจตรงกันซะอีกโดยเฉพาะเมืองแพร่นี่ไม่มีการปราณีปราศัยกันเลยทีเดียวด้วยสกอร์ที่นำห่างถึง5คะแนนยังชิงจังหวะการใช้ตัวช่วยมาได้ซะอีก การตัดอาวุธของลพบุรีเท่ากับว่าตัดโอกาสชนะในยกนี้ถึง 70% เลยทีเดียวพระคุณต้องมาดูกันสิว่าคุณสลินทราจะยันตัวช่วยนี้ไว้ได้หรือไม่แล้วจะติดเครื่องทำคะแนนขึ้นมาได้อีกหรือเปล่ามาลุ้นกันในช่วงหน้ากับเป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ 16 ทีมสุดท้าย
ผมจะบอกว่า
เอาละ
สถิติมีไว้ทำลาย
โอ้โห
เป้าหมายมีไว้พุ่งปิด
พุ่งชนพุ่งชน
ครับ
อ๋อมาเล่นแค่นี้
วงกลมฮะวงกลมฮะไม่ได้ไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ โอเคต้องออกแล้วฮะต้องออกแล้วฮะ โอ้โห ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะฮะ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน กลับเข้าสู่เป่ายิงฉุบแห่งชาติรอบ 16 ทีมสุดท้ายยกนี้ต้องบอกว่าเป็นงานหนักของคุณสิรินทราเลยล่ะครับเพราะว่าโดนเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มซัดตัวช่วยตัดอาวุธเข้าใส่ครับชาวลพบุรีต้องส่งกำลังใจให้เธอสามารถผ่านตัวช่วยนี้ไปให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าไม่รอดแล้วเนี่ยโดนนำไปเป็น8-2 ทีมแพร่คงจะไม่แห่ระเบิดกันละครับแต่จะแห่ผู้เข้าแข่งขันฉลองเข้ารอบ8ทีมกันทั้งจังหวัดแน่นอนไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปชมกันเลย
ออกกระดาษปรับ1แต้มเลยนะครับ แพร่นี่กะจะตอกตะปูปิดฝาโลงนะครับ ชิงความได้เปรียบด้วยตัวช่วยตัดอาวุธ
เตรียม
ทางเดียวที่ลพบุรีทำได้คือต้านตัวช่วยแล้วก็พยายามทำแต้มจากรอบนี้นะฮะ
รอสัญญาณ
โอ้โหเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มแห่งเมืองแพร่นี่มันจะโหดไปถึงไหนกันคุณผู้ชมเอ้ยนำอยู่7-2ยังจะตัดอาวุธกันซะอีกแต่ลพบุรีก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับสู้เท่านั้นนะที่จะสู้ได้เอาสู้ไป
ไป
โอ้โหเสมอฮะโอ้โห
เยี่ยมฮะ
ต้องถือว่าลพบุรีสุดยอดนะฮะต้านตัวช่วยนี่เอาไว้ได้นะฮะ
โอ้โห คุณสิรินทราเธอทำได้จริงๆครับคุณผู้ชมออกค้อนมาทุบทำลายตัวช่วยของเทรนเนอร์จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มจนแหลกขามือไปเลยสุดยอดจริงๆอ่ะ
ผมจะบอกว่าเอาละสถิติมีไว้ทำลาย
โอ้โห
เป้าหมายมีไว้พุ่งปิ๊บ
พุ่งชนพุ่งชน
ครับ
อ๋อมาเล่นแค่นี้
ปากประตูนะอย่าเกินปากประตูนะฮะ
มาปิดเลย
เอาละตอนนี้นะฮะถือว่าเสมออยู่นะฮะตัวช่วยของแพร่ไม่เป็นผลนะครับไปต่อเลยครับ
ผู้แข่งขันเตรียม
ยกนี้ขอให้ลพบุรีได้แต้มไปเลยนะครับที่เอาใจช่วยเพราะว่าก่อนหน้านี้มีเสมอแบบนี้เลยแล้วสุดท้ายก็เป็นแพร่ที่ได้คะแนนไปครั้งนี้อย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะจ๊ะ
ไป
โอ้โหอุตส่าห์เอาใจช่วยออกนอกหน้าแล้วเชียวแต่สุดท้ายมันก็เข้าอีหลอบเดิมอีกแล้วปัด ถึงแม้ว่าคุณสิรินทาจะโชว์เก๋าทำลายตัวช่วยไปได้แต่คุณมยุรีโชว์สเต็ปเทพชนะโดยไม่ต้องพึ่งตัวช่วยใดๆนี่สิเรียกว่าตัวจริงเสียงจริง
โอ้ ดักถูกอ่ะ
โอ้เอาแล้ว
จ้องเลยใจเดือดเลย
เอาละแม้ตัวช่วยจะไม่ได้ผลนะฮะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าเกมของแพร่นี่ฉุดไม่อยู่แล้วฮะนำไปเป็น8-2 คะแนน เอามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วฮะ
วิธีการเป็นโค้ชเนี่ยมันต้องดูว่าตัวไหนตัวไงมันแก้เกมกันได้ ผมจะให้ฟังนะผมไม่พอใจ คือกรรมการแบบลำเอียงหรือเปล่าหรืออะไร ตัวช่วยตัวนู้นตัวนี้
ไม่มีปัญหาเขาเดี๋ยวคุณนะ วงกลมฮะวงกลมฮะไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ โอเคต้องออกแล้วฮะต้องออกแล้วฮะ โอ้โห ไม่ได้นะไม่ได้นะฮะไม่ได้นะฮะ
และแล้วก็โดนจนได้ครับโดนใบเหลืองก็แล้วโดนใบแดงก็แล้วพร้อมทั้งย้ำนักย้ำหนาว่าให้อยู่แค่ปากประตูเท่านั้นนี่เทรนเนอร์สุเทพศรีใสเล่นขึ้นมาบนเวทีแบบนี้ก็โดนซิวนะสิครับ หิ้วปีกไปเลยนั่น โชคดีนะ
อันนี้ลากไป ธรรมดาไม่ได้นะฮะต้องใส่ไปในโอ่งแล้วสะกดเอาไว้
ครับผม
นี่ฮะคนไม่ใช่ผีเอาละฮะตอนนี้ถือว่าล้ำผิดกติกานะฮะขึ้นมาอยู่ในเขตวงกลมนะฮะ ต่อไปนี่ถูก เดียวนะฮะ เดี๋ยวนะเทรนเนอร์สุพรรณบุรีน่าจะกลับสุพรรณไปแล้วนะ เอาละตอนนี้ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะ สถิติเราเคยชนะกันมาที่ 10-7 แพร่มีโอกาสสร้างสถิตินะฮะ
ครับ ครับผม
และถ้าเกิดตอนนี้แพร่ขึ้นเป็น9คะแนนแล้วก็ผมบอกได้เลยลพบุรีเหนื่อยมากแต่คุณยังมีอีก3ตัวช่วยยังมีหวังฮะอย่าเพิ่งสิ้นหวัง
ครับผม
เอาแล้วฮะตอนนี้เกมเป็นของแพร่ครับ
จัดมาเลยครับคุณรุ่งทิวาครับผม
โอ้โหมา
ลพบุรีฮะอย่าลืมว่า
ดวงด้วย
ตัวช่วยสามารถช่วยคุณได้นะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันนะเพราะฉะนั้นนะฮะลองดูนะลองพิจารณาอยู่ส่งใครมาดีครับรอบนี้
มาครับขิมครับ
วิไลลักษณ์
เหนื่อยครับมาต้องบอกว่าเหนื่อยจริงๆสำหรับทีมลพบุรีแทบอยากจะเอาผ้านี้ไปซับเหงื่อให้ซะจริงๆครับคุณผู้ชมโดยนำห่างถึง6แต้มต้องบอกเลยครับว่ามันไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากเกินครับเพราะว่ายังมีหนทางให้เดินอยู่นั่นเองเพราะว่าตัวช่วยยังเหลืออีกตั้ง3ตัวและใช้ผู้เล่นที่ดูจะดีที่สุดในรอบนี้ก็คือคุณกาญจนามายืนระยะยาวๆน่าจะสู้ได้ครับลพบุรีต้องรวมพลังทั้งในทีมและผู้ชมทางบ้านส่งมาช่วยให้พวกเขาพลิกสถานการณ์ขึ้นมาให้ได้นะครับอย่าเพิ่งหมดหวังนะจ๊ะเกมจะเป็นอย่างไรต้องติดตามชมกันต่อในตอนหน้ากับเป่ายิ้งฉุบแห่งชาติ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเอาแล้วเสมอเสมอเอาละยังยืดเยอะ
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเสมอฮะโอ้โห หรือเราอาจจะได้เห็นปาฏิหาริย์ในคู่สุดท้ายในรอบ16ทีมซึ่งเสมอได้9-9
ขอให้เป็นอย่างนั้นครับเพื่อความสนุกสนาน
เกมจะยิ่งใหญ่มากครับเอาใจช่วยลพบุรีนะครับ